Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆชาวเราอยู่ที่ Lucky Lucky Shop นะครับ
ตอนนี้ MOeMAG ครับ
หรือว่า Lucky Auto Center นะฮะ
ครับ
ใช่ พี่โอมาเยี่ยม
มาอัปเดตร้านหน่อยตอนนี้ Lucky Shop เป็นไงบ้าง
Lucky Shop ตอนนี้ก็เรื่อยๆครับ ก็มีงานทำแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆกำลังทำกันอยู่ครับประมาณนี้ก็เหมือนเดิมครับ
ครับ
เรื่อยๆครับ
อ่ะมาดูรถหน่อย
คันไหนครับ
มีคันไหนบ้าง
ก็คันนู้นกำลัง
ไปดู
เอาไปไปดูด้วยเหรอ คันนี้ไม่มีอะไรพี่ ก็รถลูกค้าส่งมาจากสุราษฎร์เอ้ย มาจากนครนะครับ นครศรีธรรมราชมาอัปเดต ก็มีอัปเดตช่วงล่าง เปลี่ยนเบรก เปลี่ยนจาน อ่า แล้วก็ทำพวกเกี่ยวกับพวกระบบ อ่า modify เครื่องยนต์นิดหน่อยอะไรประมาณนี้ เครื่องยนต์คันนี้ก็จะมีไล่ข้างอะครับ เต็มระบบ
ครับ
ปั๊มหัวฉีด
คือเรา
ปั๊มหัวฉีด แคม อ่า เทอร์โบ ชุดอินเตอร์นะครับ
ครับ
ประมาณนี้
ก็ตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้หมด
ได้หมดครับ
แบบ
ใช่ใช่ปึ๊บ นี่ก็จะมีพวกฝาวาล์วนะครับ แล้วก็มีชุดหัว
ครับ
fitting กระปุกน้ำมันเบรก regulate พวกระบบน้ำมันของที่จำเป็นจะต้องมีนะครับ
ครับ
รถคันนี้มีหมด
อ่า
อ่า ก็ประมาณนี้มีคอยล์ดีซิ่งนะครับ มีหม้อน้ำ
ครับ
นี่หม้อน้ำ
อย่างนี้นี่
อืม
สักกี่แรงม้า
คันนี้ก็ขับสนุกสนุกก็ประมาณสามร้อยบวกพี่
สเต็ปเบา
ใช่
ๆใช้งานสบาย
โหขับขับไปเลยพี่
สนุก
ใช้งาน อันนี้ก็เดี๋ยวรถสไลด์มารับ
ครับ
ก็กำลังจะเตรียมส่ง ก็ล้างรถมาให้สวยๆเลย ก็เนี่ยครับ ก็จะเป็นพวก Ford Ranger นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อเอ่อพวกเนี่ยฮะ ก็จะมาอัปเดต
ยกสูง
คือจริงๆ เรื่องยกสูงอะทางร้านเราไม่ได้ทำ แต่ว่าลูกค้าก็ไปทำมานะฮะ
ครับ
แล้วเขาก็มาอัปเดตเรื่องของคอยดีนะครับ ชุดอินเตอร์
อ่า
ก็มีอินเตอร์แท้เนาะ
ครับ
คอยดีนะครับ แล้วเป็นพวกระบบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เรารับจบหมด set up setting เทอร์โบอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ใช่ นี่ก็ทำห้องเครื่องชุดหนึ่ง ชุดใหญ่หนึ่งชุด อ่าชุดใหญ่หนึ่งชุด คันนี้ก็กำลังจะขึ้นอินเตอร์ไทเทเนียมนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นชุดอินเตอร์ไทเทเนียม ก็กำลังกำลังทำกันอยู่ ก็เป็น MU-X คันนี้ คันนี้ก็กำลังจะขยับนะครับ ก็คือทำห้องเครื่องกับเราไปแล้ว
อ่า
ผ่านการประกวดไปแล้วนะครับ ก็มีแบบรางวัลติดไม้ติดมือบ้างเล็กน้อย แล้วก็ตอนนี้กำลังจะขยับเพิ่มก็คือ ขยับหม้อน้ำนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับอินเตอร์ แล้วก็ทำชุดพักน้ำแบบ custom แบบนี้ไม่เหมือนใครแน่นอน
ครับ
ก็สร้างสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะประมาณนี้ ก็เหลือเดี๋ยว พอประกอบเสร็จปุ๊บทำสีได้สีก็สวยงาม
อ่า
ตามท้องเรื่องนะฮะ
ก็จะไม่ใช่สีนี้นะ
ไม่ใช่ครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นสีแบบงานดิบของเขา
ครับ
ส่วนคันนี้ก็เป็นรถแข่งครับ
อ่า
ครับ เป็นรถแข่ง
ลงรุ่นไหน
อันนี้ สามพัน โปรครับ
ครับ
ใช่ ก็กำลังจะเก็บรายละเอียด พร้อมที่จะประประกอบแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้ว ใช่ ก็คือตอนนี้ก็กำลังทำเกี่ยวกับเรื่องเรื่องระบบของหัว fitting นะครับ
ครับ
นะก็ประมาณนี้
ครับ
ครับพี่ ไม่มีอะไรที่เหลือก็ห้องเก็บอุปกรณ์
อ่าลองเก็บอุปกรณ์ไปดู
ใช่
นี่
มันจะรกนิดนึงนะพี่
มีแจ๊สอยู่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เออ
แจ๊สของ จี เค แจ๊สเทอร์โบของ Data Tech ครับ ใช่
อีโวไปไหนแล้วอีโวเห็นเอาไปวิ่ง
ประมาณนี้ อี โว จอดอยู่บ้านครับ
อ๋อเอาไปวิ่งมาแล้ว
เรียบร้อยครับ
ครับผม
สนุกมาก
ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างเนี่ยแนะนำ
ถ้าผลิตภัณฑ์ที่ร้านใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จริงๆ ถ้าจะเป็นของดีเซลก็จะ cover หมดเลย
ครับ
มีทุกอย่างนะครับ ที่ดีเซลควรจะมีที่นี่มีครบ
อ่า
นะฮะก็จะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้สินค้าที่ top hit เลยก็คือเทอร์โบ เอฟ ห้า พลังใบส้มของ Max Speed Lot เนี่ยครับ
ไหนไหนขอชมหน่อย
ชมหน่อยได้ครับอึ๊บแล้วขายกันทุกวัน
unbox ให้เห็นเห็นครับ ขายกันทุกวันเหรอตัวนี้
โอ้โห ตอนนี้ฮิตมากพี่ มันเหมาะสำหรับรถบ้านเนี่ย แล้วก็คือติดตั้งง่าย อุปกรณ์ในกล่องมีครบหมดนะครับ ก็คือลูกค้าซื้อไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มละ
ครับ
คือมีให้หมดนะฮะ
อ่านี่ unbox มาให้เห็นเลยนะครับ อันนี้คือเทอร์โบ
อ่า ใช่ อันนี้คือรูปแบบของหน้าตา
นี่ครับให้เห็นนะครับเจ้าของอู่พกมีดนะ
ไม่ใช่ครับ <laughs> อ่า นี่เป็นอย่างนี้
<laughs> พกของนะพกของ
นี่เขาเรียกพลังใบส้ม
อ่าใบทอง ขอใบส้ม
อ่า พลังใบส้ม ในกล่องเนี่ยบรรจุภัณฑ์ก็จะมีประเก็นนะครับ มีประเก็นไหลกลับ มีประเก็นท่อ มีประเก็นอ่าเขานะครับมีกระป๋อง
ครับ
wastegate ให้มีท่อไหลกลับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีสายไฮดรอลิกมาให้เรียบร้อย ใช่ มีสายถักไหลกลับให้ด้วย
อ้าวโหส ค้างเอามาแล้ว
ครบครบ ก็คุ้มค่าครับ
เนี่ย
คุ้มค่าเงินมาก
อย่างนี้ได้กี่แรงม้า
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย จากที่เรา test เลยนะครับ
ครับ
เราเคยปั่นไว้ตอนที่เราเทอร์โบลูกเนี้ย
ครับ
ไปขึ้นอยู่บนรถแข่งนะครับก็คือรถไอตัวตันห้าของเราอะ
ครับ ครับ
เราเคลมไว้ที่หกร้อยแรงม้า
ร้อยแรงม้า
ใช่ ที่ boost ประมาณหกสิบ
ครับ
นะครับ ตัวนี้ทำได้ เพราะฉะนั้น ถ้าไปอยู่ในรถบ้าน
ครับ
สบายเลยครับ ทน อึดถึกทนแน่นอน ไม่รอรอบ
สบายใจได้ทั่ว
test test ให้แทบทุกรุ่นแล้วครับ
ครับผม
ใช่ คือตอนนี้ก็ test ให้ให้หมดแล้ว
ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว คือลูกค้าสบายใจได้ว่าผ่านการทดสอบมาแล้ว
อ่าฮะก็การรับประกันอะไรพวกนี้มีหมด
ใช่ มีให้หมดครับ ก็คือจะอยู่ในเงื่อนไขที่ที่เรากำหนดไว้ให้ ก็คือเราก็จะบอกเขาว่าอะไรบ้างแบบไหนยังไง
ครับผม
ใช่ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือท็อปฮิตมากพี่ตัวนี้
ชื่อ โทรมาบอกว่าอะไรนะเทอร์โบตัวนี้
ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่จะรู้จักกันทั่วไปก็คือพลังใบส้ม
พลังใบส้ม
ใช่ ผมตั้งชื่อให้เสร็จสับ
<laughs>
<laughs> ใช่ครับ
กำลังมาครับ
แล้วก็มีเยอะแยะพี่ ชุดอินเตอร์คอยดี
อ่า
คืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปกรณ์เพิ่ม performance ของรถอะครับที่ลัคกี้ก็มีหมด
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นของ custom
ครับ
สวยงามก็เหมือนเดิม
ครับ
ครับผม
ฝา ซี เอ็น ซี เนี่ยจุดเด่น ทำสี
ใช่
ซี เอ็น ซี
คือเราก็รับสร้างงานอยู่แล้วพี่
อ่าก็เห็น
ใช่ เราก็รับสร้างงานพวกฝา ซี เอ็น ซี เป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่
อุปกรณ์ ซี เอ็น ซี ทั้งหมดอะนะ
ก็จะเห็นรถสวยๆรุ่นแรกๆก็จะเป็นฝาลัคกี้เนี่ยแหละนะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือจะเป็น backup ให้ทาง อู่หรือร้านค้า มากซะมากกว่าตอนนี้ ก็คือพวก พี่น้องที่ทำอู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็มาสั่งไปไปขาย
ครับ อ่าก็สามารถที่จะสั่งได้ใครสนใจ
ใช่ครับ ได้ครับ
อ่า
แล้วก็มีรถจอดรอทำ ตอนนี้ก็
ไหนพาไปดูข้างนอก อ่าคันนี้
อ๋อ คันนี้ล้มเลิกโปรเจกต์ไปแล้วครับ
อ่า
อดีต อดีตเคยเป็นรถแข่ง สามพัน โปร แต่ว่า ย้ายของ
ครับ
เลิกทำแล้ว
อ่าฮะ
ใช่
เปลี่ยนแนว
เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนว
ครับผมแล้วก็อันนี้ก็รอ
ก็สองคันนี้ กำลังจะ กำลังจะทำ เพราะว่า ตอนนี้คันนี้กำลังจะขึ้น ศูนย์แปด คันนี้ก็เช่นกัน อ่าก็คือศูนย์แปด
อ๋อสองคันนี้
กำลังมา
ครับ
ใช่
นี่เราก็เห็นรถ
คันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า ครับ เทอร์โบคู่
ครับ
ก็พลังใบส้มเหมือนกัน
กำลังไปส้มอ่าเดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องหน่อยว่าโครงสร้างเขาเป็นยังไงอ่ะ
อ่ะไปไปนู่นดีกว่าพี่ อ่ะมา เพิ่งเสร็จ เพิ่งเสร็จ หายไหม จูเนอร์จูเนอร์
อ่าจูเนอร์แล้วนะ
เปิดฝาโปรงให้หน่อย นี่
อ่า
ก็ จะเป็น สี่สอง ในลูกแรกนะครับ แล้วก็ลูกต่อไปก็จะเป็นของ Max Speed Rod ก็คือไอ้พลังใบส้มที่ผมบอกแหละ ก็คือชุดนี้เราจัดชุดโปรอยู่ประมาณ ไม่เกิน สี่หมื่น บาท
โอ้ไม่เกินสี่หมื่นบาทแค่นี้นะ
ใช่แรงเลย
เออ
ขับสนุกขับมัน บูทเท่าไหร่เบส
อ่า มีลูกแรกประมาณสี่สิบ
อ่า เนี่ยครับเพิ่งไปเทสกันบาบาท
สัมภาษณ์จูเนอร์หน่อย
อ่ะ ไปครับ
พลังใบส้มเป็นไงบ้างไม่อยู่นี่ต้องอยู่เอง
พลังใบส้มเป็นไงบ้างครับ
ไล่ง่ายครับ แรง
อ่า แรง ไปง่าย
ไล่ง่ายแรง
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ โดยประมาณกี่แรงม้าครับ
สามร้อยกว่าแล้ว
สามร้อยบวก
อ่า
เครื่องเครื่องไม่แกะนะครับ เครื่องไม่แกะไล่ข้าง
อ่า ครับ
คันนี้ก็จะมีหัวฉีด มีปั๊ม อ่า แล้วก็มีชุดชุดคิทเทอร์โบนะครับ
ครับผม
ลูกค้าไม่จำเป็นต้องทำพร้อมกันทีเดียว
อ่า
สามารถมาอัพทีละอย่างได้ตามจำนวนเงินที่ลูกค้ามี อ่า
คือว่าวันนี้มีงบเท่านี้ก่อนเอามาทำไปเท่านี้ก่อน
ใช่ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย
อ่า
ด้วย budget ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
ก็คือบางทีอาจจะมีน้อยก็มาขยับในสิ่งที่จำเป็นก่อน แล้วค่อยๆขยับ
ครับ
ตามไปเรื่อยๆ ผมว่าอย่างเงี้ยประหยัด แต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากทำทีเดียววันเดียวเสร็จ นัดวันมาเลย จบให้ได้เหมือนกัน
อ่าทำให้ได้ครบทุกอย่าง
ครับผม ทำให้ได้จบที่นี่ได้เลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
ช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อก็แฟนเพจนะครับ Lucky Shop Racing ครับผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ครับผม
ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า สาม สี่ เก้า ห้า สอง ครับ
ครับผม
มีสองเบอร์
โอเครับอยากจะโทรเบอร์ไหนก็โทรมา
ใช่ ใช่ครับ เบอร์แรกเป็นเบอร์ผมครับก๊อฟครับ เบอร์ที่สองเป็นเบอร์อาร์ต
อ่าครับผม
ฮะ
โอเค วันนี้เรียบร้อย
ครับ ฝนตก <laughs> โอเค ขอบคุณMOeMAG มากครับ ขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.